นั่งรถไฟเที่ยวหาดใหญ่ สอง วัน หนึ่ง คืน
ผมขึ้นรถไฟขบวน สามสิบเอ็ด รอบ สี่โมงเย็น ห้าสิบ นาทีที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงชุมทางหาดใหญ่ เจ็ดโมงครึ่งเดินออกมาหน้าสถานีก็รับรถมอเตอร์ไซค์เช่าที่ผมติดต่อไว้กับร้านโต้ลมเขามีให้เลือกหลายรุ่นเลยนะ เริ่มวันละ สามร้อย ขี่ไปกินมื้อเช้ากันที่โคโค่โฮมบ้านในสวนน่ารักน่ารักมีเมนูขนมจีบหลากรสสูตรลับของทางร้านที่อร่อยไม่เหมือนใครก่อนจะไปเที่ยวกันที่ Niche Daily Coffee คาเฟ่บรรยากาศอบอุ่นตกแต่งด้วยโทนสีขาวตัดกับน้ำเงิน แล้วเข้ามาต่อกันที่สวนสาธารณะเทศบาลหาดใหญ่ซึ่งเข้ามาในนี้ก็จะมีท้าวเทวาพรหมตามความเชื่อของศาสนาฮินดูคือพระผู้สร้างสรรพสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้จากนั้นเราก็จะเจอกับพระพุทธมงคลมหาราชพระพุทธรูปปางประธานพรที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้อยากจะบอกว่าจุดชมวิวตรงนี้สวยมากๆเลยนะครับและขี่มอเตอร์ไซค์ตามทางลงมาก็จะเจอกับพระโพธิสัตว์กวนอิมที่ทำจากหยกสีขาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไปกันต่อที่มัสยิดกลางอินุนอิสลามหรือมัสยิดกลางสงขลาหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของที่นี่ดูยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับขี่มาเที่ยวกันต่อที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามีน้ำตกโตนงาช้างให้ได้สัมผัสกับความงดงามและชุ่มฉ่ำของธรรมชาติเราจอดรถแล้วเดินต่อไปนิดเดียวก็เจอ